แป๊บหนึ่งนะคะพี่น้อง พัดลมปลิวนะคะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะพี่น้องจ๋า ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ พี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดานะคะ มีขึ้นมีลง มีเข้ามีออกปะปนกันไปเนาะ พี่น้องจ๋า แอดมินก็จะพามาสรุปนะคะ แนวทางนะคะของเมื่อวานนะคะ แล้วค่อยมารับชมของวันนี้นะคะ พี่น้องจ๋า ฮานอยนะคะ สูตรจริงใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แอดมินก็ให้เด่นไปที่ เจ็ด กับ สี่ นะคะ สำหรับสายวิ่งก็จะมี หนึ่ง ศูนย์ เก้า ห้า นะคะ แนวทางเข้านะคะ นอยเฉพาะกิจนะจ๊ะ สี่สอง นะคะ แอดมิน เจาะเข้านะคะ เข้าตัวเน้นมาตัวชอบเนาะ สี่สอง สวยงามนะคะ ส่วนล่างนะคะ แปดศูนย์ นะคะ ก็หลุดไปเนาะ ตัววิ่งมานะคะ ศูนย์ ส่วนนอยพิเศษนะคะ ศูนย์สาม นะคะ ก็มานะคะ ศูนย์สาม สามศูนย์ ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับนะคะ ส่วนล่างนะคะ หกสอง นะคะ เจาะไม่เข้าเนาะ โดยปกตินะคะ สี่ห้า นะคะ ให้เด่นสี่เนาะพี่น้อง แต่ว่าเจาะไม่เข้านะคะ หลุดนะคะ ตัววิ่งห้าก็มา สี่ของเราก็มาเนาะ ส่วนล่างนะคะ แปดสาม นะคะ หลุดไปนะคะ นอย วี ไอ พี นะคะ ให้เด่นเจ็ดนะคะ ก็เจาะไม่เข้าเหมือนเดิมนะคะเนาะ ไม่งั้นก็เข้าตัวกลับนะจ๊ะ ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ส่วนล่างนะคะ หกเก้า นะคะ เจาะไม่เข้านะคะ หกเก้า เนาะ ตัววิ่งเก้ามานะคะ หนึ่งก็คือไม่มาเนาะ หนึ่งเป็นเลขดับนะคะ ไม่มา พรุ่งนี้ไม่แน่นะคะ หนึ่งจะมานะคะ สรุปแล้วคือเข้ามาสองนอยนะคะ นอยเฉพาะกิจเข้าบนนะคะ ส่วนนอยพิเศษก็เข้าบนนะคะ พี่น้องจ๋า ใครได้สูตรนี้ไปก็ยินดีแล้วก็ดีใจกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ด้วยนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะ เราก็มารับชมแนวทางของวันนี้กันเลยจ้า วันที่เจ็ดนะคะ เดือนสิบเนาะ ปีหกสิบสี่นะคะ ฮานอย แนวทางฮานอยเนาะ ฮานอยนะคะ สูตร สูตร จริงใจนะคะ สูตรจริงใจ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แอดมินก็จะให้เด่นนะคะ เด่น แล้วก็วิ่งนะคะ วิ่ง สำหรับสายวิ่งของเรานะคะ ปุ่นโฟกัสอีกพี่น้อง เงินหลายโทรศัพท์ก็ได้ สำหรับสายวิ่งนะคะ ก็จะมีนะคะ สองนะคะ แปด ห้า หนึ่ง ส่วนชุดเด่นของแอดมินนะคะ ก็จะมี สี่กับเก้านะคะ เราก็มาเจาะสี่กันนะคะ ก็จะมี สี่ศูนย์นะคะ สี่หนึ่ง สี่สามนะคะ ส่วนเด่นเก้านะคะ ก็จะมี เก้าศูนย์นะคะ เก้าสี่ เก้าแปดนะคะ ส่วนชุดกันนะคะ ชุดกันของแอดมินนะคะ ก็จะมี เก้าหกนะคะ เก้าสอง สี่ห้า สี่สองนะคะ เห็นชัดไหมพี่น้องเห็นชัดไหมคะ กล้องก็จะไปโฟกัสนิดหนึ่งนะคะแอดมินก็ไม่เข้าใจนะคะทำไมโฟกัสนะคะ ตัวที่แอดมินเน้นให้นะคะแล้วก็ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็นเก้าสองนะคะ เก้าแปดเนาะเก้าหกนะคะ แล้วก็สี่สาม แล้วก็จะเป็น สี่สองนะคะห้าคู่เนาะตัวที่แอดมินชอบนะคะพรุ่งนี้นะคะต้องมานะคะ มาแน่นอนนะคะพรุ่งนี้สุดจริงใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ขอให้เข้า สามสี่ คู่เนาะพี่น้องเนาะพรุ่งนี้นะคะ หรือใครจะชอบต่างจากแอดมินก็ไม่ว่ากันนะคะพี่น้องจ๋า บางบางทีแอดมินตัวที่แอดมินติ๊กว่าชอบก็มาเนาะบางทีเราไม่ได้ติ๊กก็เข้านะคะเราก็มาจับชุดวินตรงนี้นะคะพี่น้อง อันนี้สี่เก้าเนาะแต่ว่ามีอยู่นะแอดมินให้เอาสี่เก้าเก้าสี่นะคะ อันนี้นะคะจับได้นะคะ บางทีตัวที่เราจับคู่ข้างหน้าก็มาได้พี่น้อง แอดมินจะบอกไว้เนาะ ส่วนตารางกำลังวันนะคะใครจับคู่เป็นก็เข้าเหมือนกันนะคะพี่น้องเพราะว่าตัวเลขไม่เยอะนะคะก็ลองดูนะคะ แค่สี่ตัวเนาะ อย่าลืมไปกลับนะคะไปกลับทุกครั้งนะคะพี่น้องจ๋า สำหรับคนที่ชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ เพื่อป้องกันการลืมจ้า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆนะคะไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะฝากกดไลค์ กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ให้ด้วยนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดมินนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆเฮงๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะกราบสวัสดีจ้า